สถานีรถไฟหลักหก สมมุติว่าถ้าเราจะขึ้นมาจากฝั่งโน้น ตรงนี้มันจะเป็นบันไดเลื่อนหรืออาจจะเป็นบันไดธรรมดาเนาะขึ้นทางโน้นแล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ ครับผมเอามาแล้วมาแล้วโอ้โหมาแล้ว โอ้โหดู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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืมอันนี้รถไฟฟ้า ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้าจอดอยู่ใต้นี้เสร็จแล้วก็ผู้โดยสารทำการ ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ไปสถานีรังสิตอีกต่อไปพี่น้อง นะ โอ้เดี๋ยวนี้สะดวกสบายรวดเร็ว นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปดูว่า ป้ายสถานีอยู่ตรงไหน นะ สวัสดีครับเพื่อนๆมาเที่ยวด้วยกันเที่ยวสถานีหลักหกอยู่หลังตลาดสี่มุมเมืองท่านผู้ชม ตรงนี้จะเป็น สถานีหลักหก หลักหกมรังสิต หกมรังสิต ตรงนี้น่าจะเป็น ที่จอดรถ รับฝากรถ นะครับผมเมื่อก่อนไม่มีนะเพิ่งจะมาปรับ มาดูไปแล้วที่จะปรับ โอ้จอดได้หลายคันเหมือนกันเนาะ จอดได้เยอะ เพื่อนพาเพื่อนๆมาชมสถานีหลักหกของเรา ใหญ่ใหญ่เหมือนกัน เห็นไหม สถานีรถไฟ โอเค ส่วนฝั่งโน้นนะใครอยู่ฝั่งโน้นว่าเราไม่ต้องเดินข้ามถนนมาเพื่อความปลอดภัยปลอดภัยพี่น้อง เพื่อความปลอดภัยเราจะขึ้นบันไดโน้นอ่าเนี่ยไปแล้วไม่แล้วไม่คันแล้วไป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 แล้วรถไฟนะครับผมสวัสดีด้วยสวัสดีทุกท่าน สวัสดีรถไฟฟ้าอ่านี่ รถไฟฟ้านะครับผม ไปแล้วไปสนามบินดอนเมือง โอเคนะครับผมตลาดใหม่ดอนเมืองเป็นสถานีต่อไป โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี บุญหลงมาแล้วบุญหลงมาแล้วครับตอนนี้บุญหลงก็มาอยู่ที่ สถานีรถไฟหลักหก รังสิต ครับ อยู่ตรงข้ามหมู่บ้านเมืองเอกนะครับผมตรงนี้ ออกไปก็เป็นถนนใหญ่วิภาวดีรังสิตนะครับผมทางโน้น แต่ถ้าหากว่าสถานีนี้ก็คงจะ เป็นสถานีมาจาก รังสิต แล้วก็เป็นสถานีที่มาจอดพักรับผู้โดยสาร ตรงที่ สถานีหลักหกนะครับเพื่อนๆแล้วก็ สถานีต่อไป ก็คงจะวิ่งไปทางโน้นแล้วก็เป็นสถานี ดอนเมืองนะครับผมตรงนี้เป็นสถานีหลักหก ไปทางโน้นก็เป็นสถานี ดอนเมืองอีกสถานีต่อไปนะครับเพื่อนๆ รอเดี๋ยวเราก็จะต้องรอดูว่ารถไฟเมื่อไหร่จะมาและเมื่อไหร่จะเข้ามาเนาะ ครับผมเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูรถไฟฟ้าแล้วก็รถดีเซลรางธรรมดาของเราเนาะ รถไฟฟ้าก็ไปสุดสายที่ สถานี ไอ้ รังสิตโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้รถไฟฟ้าของเราก็ได้ขยับตัวออกมาแล้วครับผมตอนนี้ออกไปแล้วครับ สถานี หลักหกก็คงจะไปอีกสถานีไป ทางของเราก็น่าจะเป็นสถานี ดอนเมืองอีกสถานีต่อไปนะครับเพื่อนๆจ๋า ไปแล้วครับผม อ่าเดี๋ยวจะซูมให้เพื่อนๆดูอ่าไปแล้วไปแล้ว โอเคตอนนี้เขาก็ได้ออกไปก็คงจะไปจอดที่สถานี ดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปเนาะ นะครับผม ก็เดี๋ยวก็คันนี้ไปเดี๋ยวก็จะต้องมีคัน มาจากทางโน้นอีกส่วน หลังคาโบสถ์หรือหลังคาวัดที่เห็นนั้นก็เป็นวัดประยูรนะครับผมวัดประยูร ถ้าหากว่า เราวิ่งมาจากทางตลาดสี่มุมเมือง เราจะผ่านหน้าวัดประยูร พอวัดประยูรก็ติดสถานีรถไฟนะครับผมตลาดสี่มุมเมืองก็ ก็จะเห็นหลังคาอยู่แวบๆอยู่โน่นนะครับผมเพื่อนๆประมาณนั้นตลาดสี่มุมเมืองของเรา ใหญ่นะครับผม ทางที่ข้ามอยู่ตรงนั้นเลยเป็นทางข้ามเข้าตลาดสี่มุมเมืองเพื่อนๆ ตลาดสี่มุมเมืองก็จะวนวนวนมานี่แล้วก็มาเข้าตลาดเมืองเอกท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้บุญหลงก็เลย ได้มาทำคลิปให้กับเพื่อนๆดูเนาะ แต่ ตลาด สถานีดอนเมืองเขาก็ได้ย้ายออกไปหมดแล้วสถานีดอนเมืองก็ย้ายไปอยู่ตลาดใหม่ดอนเมืองติดกับเขตนะครับผม ไปทีเดียวได้หมดเลยเนาะ ไปถึงก็สถานี รถไฟดอนเมืองแล้วก็ สถานีตำรวจสถานี เขตดอนเมือง จะไปอยู่ด้วยกันหมดเลยครับตรงตลาดใหม่อยู่ด้วยกันหมดเลย ตรงสามแยกเพื่อน นะไปอยู่ทางโน้นหมดเลยง่ายแล้วทีนี้ใครอยากจะไปติดต่อราชการหรือติดต่องานอะไรต่างๆไม่ว่าแต่ ตำรวจหรือเขต ต่างๆอะไรไปทีเดียวจบเลยครับลงจากรถไฟก็ นั่งมอไซค์ก็น่าจะประมาณสิบบาทหรือไม่ก็อาจจะมีรถยนต์เข้ามาเองก็สะดวกเนาะทุกท่าน เดี๋ยวเราก็จะดูเราจะรอดูว่า จะมีรถไฟมาอีก จากฝั่งไหนคิดว่าจะมาจากกรุงเทพเนาะรถไฟอ่ะน่าจะมาจากฝั่งนี้แหละครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานีบางทีก็ มีที่จอดรถ อ่าไปทำงานก็เอารถมาจอดไว้แถวนี้เนาะ แล้วก็ นั่งรถไฟไปทำงานเดี๋ยวนี้สะดวกครับผมนั่งรถไฟ ไม่มีติดไฟแดงครับผมมีแต่จอดตามสถานีเนาะ สบายสบายรถไฟ นี่รถ พวกที่เขามาทำงานก็เอารถมาจอดไว้ พอเขากลับมาจาก ทำงานเขาก็ มาเอารถกลับ ก็น่าจะเสียค่าบริการเล็กน้อยหรือเปล่าไม่รู้มีส่วนเนาะมีส่วนไม่มีใครเขามาจอด ให้ที่จอดเฉยๆอ่ะแถว อ่า แถวกรุงเทพอ่ะโอ้เล็กน้อยก็เป็นเงินหมดละ คันหนึ่งไม่ต่ำกว่าพันห้าสองพันพุ่นอ่ะ เอ่อต่ำๆนะพันห้าพี่น้อง ที่จอดรถนิดๆเดียวนะเขาเก็บเป็นเดือน บางทีเขาก็เก็บเป็นรายวันคันละยี่สิบบาทก็มี เนาะแต่ยังว่ามันไม่มีร่มไม่มีอะไรนะจอดตากแดดอยู่เนี่ยเห็นไหม เอออย่างนี้น่าจะประมาณยี่สิบบาทต่อวันนะผมว่านะไม่คิดว่าไม่ผิด เนี่ยเขาเริ่มมาเมื่อก่อนไม่มีแล้วเนี่ย เนี่ยเขาคงเอารถเอาอะไรมาปรับพื้นที่แล้วก็ให้รถจอด เขาก็มีรายได้ของเขาไปก็ว่ากันไปนะครับผมทำมาหากินกันไปพี่น้อง เออไม่ต้องไปคิดอะไรมากคนเราเนาะ เออ มีเงินดีกว่ามีรถเรามีรถเขาก็มีที่ให้เราจอดก็ดีแล้วพี่น้องเออถ้าเราไม่มีที่จอดไม่มีคนดูแลมันก็เรียบร้อยพี่น้อง เอออะไรมันจะเกิดขึ้นเนาะรถหายก็ไม่รับผิดชอบ ไอ้นี้บางทีรถอ่าเขายังดูให้เราหน่อยแต่ก็ต้อง เขาจะบอกว่า ก็มีคำเดียวอยู่เขาพูดบอกว่าเขา ให้จอดเฉยๆเพราะที่จอดเขาไม่ได้รับรู้เรื่องรถหายและไม่ได้รับรู้ว่าของหายด้วยนะ เขาพูดอย่างนั้นเฉยเลยเด้อพี่น้อง อ่าที่ไอ้ที่จอดอะคือจอดเฉยๆอย่างราคาที่ผมเคยจอดมาเนาะ ผมเคยจอดที่ แถวแถวไอ้ตลาด เขาบอกว่า ไอ้สัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานั้นอยู่ภายในรถไม่มีการรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น นะครับผมเขาเอาเฉพาะที่รถของท่านมาจอดเฉยๆนะครับผม เนาะ ไม่รู้จะพูดยังไง เออแล้วรถหายเขาจะรับผิดชอบหรือเปล่าเนาะ กรณีแบบนี้อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเนาะ ก็น่าจะรถหายเขาก็ต้องช่วยเนาะประกันก็มีอะไรก็มีเนาะเขาคงไม่รับผิดชอบเนาะ ใครจะมารับผิดชอบเนาะรถหายไปสองคันก็เรียบร้อยเลยพี่น้อง เขาก็พยายามทำให้มันปลอดภัยแล้วแต่ เออโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะดูรถไฟอีก คันต่อไปเขาจะมาตอนไหนนะเพื่อน